เดี๋ยว
มาตรงนี้
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊าด
หลังบ้านเสือไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยว
ที่แม่ดาปลูกไว้หลังบ้านเสือ
แม่น
ทำไมมันโตขนาดนี้เชียว เอฟ ซีดู
โอ้ถ้ามันไม่เน่านะได้
มันใหญ่มาก
เดี๋ยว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 
เยอะเลยนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งกล้องแม่ดาสวยๆก่อนอ่ามามา
เดี๋ยวเจ้ายกไว้สักแปดนาทีเด้อ
ยก
เฮ้ยแปดนาทีเลยเหรอ
เออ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 
โอเค
โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก
โอ้โห
นึ่งกินทั้งโคกหนองนาเลยนะหัวเดียวนะ
โอ้
ป๊าดมันกี่เดือนเนี่ย
สาม
มันมันใหญ่มาก
ไม่ได้ไม่ถึงเนาะเพราะว่าแม่ดาเพิ่งย้ายตอนที่ลุงไถ ตอนแรกแม่ดาปลูกในนา
กลางทุ่งนา
อืมแล้วก็พอดีลุงไถจะดำนาเออแม่ดาก็เลยย้าย
ก่อนที่จะทำนา ก็เลยย้ายมาปลูกไว้หลังบ้านเสือ
แมนแต่มันเน่าไปเยอะนะตรงที่มันต่ำๆนะ
เดือนเดือนพฤ เออสามเดือนเอง
สามเดือนเหรอ
เออก็ปลายเดือนพฤษภาไง
อืม
อ่าอ่านี่แหละเดี๋ยวจะให้ชิมเดี๋ยวจะให้ชิม
อ๋อ
โอ้โหมันใหญ่มาก
แค่สามเดือนทำไมได้หัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
อืมมันเทศไม่ได้ปลูกได้หัวใหญ่มากใช่ค่ะ
ป๊า ด คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเนาะ
นั่นแหละ
อุ้ยมีอันน้อยด้วยเหรอ
นี่
ป้าดาเจ้านึ่งมันเจ้าได้โรยเกลือไหม
ไม่
เหรอ
อืม
โอ้ยแถวบ้านเราก็โรยเกลือนิดหนึ่ง
เหรอ
มันจะได้เค็มๆอร่อยอร่อย
เอามันจะไม่ไหลหมดบอก
โบมันจะซึมเข้าไปในตัวมันเทศ
อืม
เออ
ก้าวล้ำเขตแดนเนี่ย
แม่ดาเกาลำจิตเดนบ้านเอ็นเปรียวนะเดี๋ยวเจ้าของบ้านก็ออกมาอะไรเนี่ย
อุ้ยเกือบไฟไหม้หมอเกือบไฟไหม้หมอพี่น้อง
คุณสิริรัตน์สวัสดียามเช้าน้องเอ็นวันนี้ขอมี
เสือคอยดูนะ
ไอ
โชคลาภรวยๆสาธุสาธุเอฟซี
เสือ คอยดูนะ
เช่นกัน
อันนั้นคืออะไร
เดี๋ยวดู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 
มานี่เลยเดินออกมาเลยไม่ได้
เออเขานึ่งมันไง
โอ
โอ้น่ากินมากเจเจเจ
้ แล้วก็นึ่งถั่วด้วย
เออเอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละเออ
นี่เห็นไหม
เออโอ้
จะให้ชิมดู
มัน
อื
ว่าเป็นอะไร
มันมัน
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไฮไลท์ก่อน
อืม
อันนี้คือเรา
โอ้โห
หั่นเป็นชิ้นๆใช่ไหมฮะ
ค่ะมันจะได้สุกไว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปยืนตรง
แล้วไอ้ขาวๆคือมันอะไรอ่ะ
มันห้านาที
เดี๋ยว
ก็คือมันสำปะหลังใช่ไหม
ใช่มันสำปะหลัง
เออ
อันนี้อัน
กินได้หมดเลยแอน
อันนี้เขาเรียกว่ามันห้านาทีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราไฮไลท์ห้านาทีเพราะเราจะต้องอยู่ห้านาที
เออ มันห้านาทีหรือมันสำปะหลังนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้มันสีส้ม
อืมมัน
อ่ะนั่นคือมันที่ที่
อันนี้มันอะไรน่ะ
อันนี้ถั่วค่ะ
ไอเนื้อสีส้มนั่นคือมันที่หัวใหญ่ๆเมื่อกี้
เออใช่ใช่ใช่มันที่หัวใหญ่ๆนั่นแหละ
เอ้า
อ๋อ
แล้วทำไมมีข้าวต้ม
เขาต้มมาจากวัดใช่ไหม
แม่นแล้ว
ไปวัดมา
สมัยไหน
หืมเขาไปวัดมาเมื่อวะเมื่อวาน
สมัยไปวัด <laughs> ไม่ใช่
วานซืนเหรอ
ตั้งแต่สมัยห่อข้าว
ฮะ
อ้าวก็แม่ดามีตู้เย็นไง
ไม่
อ๋
ของทุกอย่างไว้กินเป็นเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อลืมไปแม่ดาเขามีตู้เย็น
อันนี้ช่องแช่ฟิตใช่ไหม เจ้าต้องเจ้าต้องไว้ฟิตนะ
เหรอ
ถ้าเจ้าไม่ฟิต
มันจะเสียเดี๋ยวพิสูจน์
พิสูจน์เลยอ่ะไป
มันยังหอมเหมือนเดิม
ยังหอม
อ๋อมันหอมมันเข้าไปไง
ไม่ที่หลังไว้ฟิต
จ้ะ
มันอยู่ได้เป็นเดือน
อ๋อนี่ไง
เออถ้าอยู่เงี้ย
มันมาความหอมมันอาจจะมาจาก
อืมมันเป็นสาคู
เดี๋ยว
มัน
มันมียางเลย
อ๋อมันเป็นสาคูไง
อ๋อเป็นแป้งสาคู
อืม
ไม่ที่หลังไว้ช่องฟิตเตอร์
อืม จ้ะ
แล้วก็เอามานึ่ง
อืมใช่ใช่
อืมอร่อยเหมือนเดิม
เออมันจะเก็บได้นานถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นยาง
อร่อยเหมือนเดิม อืม
เอาไอ้นั่นมาชิมหน่อยดิเพื่อนๆ
อ่ะเอฟ ซี เนี่ย
เอามันเทศมาชิมหน่อย
อืมน้ำมันเทศอ่ะ
อืม
มา
มา มา อืม
อืม
โอ้ร้อน
มันร้อนติดเหนืออัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ๊ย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 
อ่ะโอ้ ไม่ได้
อืมอืมเอาเอาเอา
โอ้โห โอ้ยร้อน
ร้อนร้อน โอ้นี่นะฮะ
มันต้องโรยน้ำตาลอีกนิดนึงเนาะ
หลังครัวแม่ดาเนี่ยจะมีวิวที่แบบ
แล้วก็ขูดกะทิมะพร้าวใส่เนาะ
ทะเลสาบเนาะนะฮะคุณผู้ชมนะ
โอ้
อืม
โอ้
เอา มันร้อน
กินแล้ว
ขนาดเมื่อกี้นี้ค่อยก็ยังจะเอาออกเลยกินขนมเมื่อกี้เนี่ย
อืม
อืมอร่อย
มันร้อนเกินไป
อร่อย อืมคือแบบ มัน มันเหนียว
อร่อยอร่อย
อืมอร่อย
มันเหนียวมันนุ่มโอ้ยอย่างเงี้ยสุดยอดเลย
อืม
อืมโอ้ยร้อนแล้ว
แต่ถ้าเราเอาไว้ถ้าเราเอาไว้สัก
อร่อย
สามวันหรือห้าวันมันจะหวาน
หวานกว่านี้อีก
อืม
มันจะลืมต้นใช่ไหม
ค่ะ
อืมอร่อย
อืม
จะหวานเหมือนผลไม้เรานี่แหละ
จริงป้าดา
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ห้านาทีนี้เอามาจากไหน
ก็หลังบ้านเสือไง
หลังบ้านเสือหมดเลย
จริงเหรอ
ถั่วก็เก็บมาจากหลังบ้านเสือ เออมันนุ่มนะแอนดูดิดูดิ
อุ้ย เดี๋ยวดูห้านาทีที่เสือ
มันนุ่มนะเนี่ย
เสือมาชิมห้านาที
ทั้งมันห้านาทีทั้งมันเทศเหลือง แล้วก็ถั่วนะฮะอยู่หลังบ้านเสือพาไปหมดเลยนะครับ
เขาบอกว่าที่เราที่เขาขายเห็นไหมที่เขาขายเป็นก้อนๆนะก็มันอันนี้แหละ
อืม เสือ เสือ
อืม
อร่อย
เขาเอาไปคลุกใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่
ตอนนี้ นี่ อันนี้ตอนนี้ใน
โอเคนะมันมันร้อนมากไม่ไหว
ในเซเว่นมีขายแล้วนะ
อืม
ถุงละยี่สิบห้าบาทมีหกชิ้นวงวง
เนาะ
อืม
อร่อยอร่อย
ถุงละยี่สิบห้านะในเซเว่นน่ะมีหกชิ้นน้อยๆวงวงก็หั่นให้ดูเยอะไง
อ๋อ
อืม
ให้มันดูเหมือนเยอะเนาะ
อืมอร่อยโอเคนุ่ม
อืม
นุ่มเนี่ยแหละเขาไปทำมาเชื่อม
เท่าเหรียญสิบบาทอ่ะไม่ดาแค่นั้นเอง
ไม่ต้องเชื่อม เขาไป
ไม่พูดถึงว่าที่เขาขายนะก็เอาแบบนี้แหละไปทำ
อืม
อืมอร่อย
คลุกคลุกใส่มะพร้าวแล้วก็คลุกใส่น้ำตาลนะแอน
ไม่น่าเชื่อนะว่าที่ดินแห่งนี้เนี่ย เป็นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์เนาะ
คลุกใส่มะพร้าวคลุกใส่น้ำตาลแล้วก็
โอ้โห มันไม่มี
ปลูกอะไรก็สวยปลูกอะไรก็งามนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
เอาไปปิ้งไง
อืม
เออมันนุ่มนะแอนดูดิดูดิ
อุ้ย เดี๋ยวดูห้านาทีที่เสือ
มันนุ่มนะเนี่ย
เสือมาชิมห้านาที
ทั้งมันห้านาทีทั้งมันเทศเหลือง แล้วก็ถั่วนะฮะอยู่หลังบ้านเสือพาไปหมดเลยนะครับ
เขาบอกว่าที่เราที่เขาขายเห็นไหมที่เขาขายเป็นก้อนๆนะก็มันอันนี้แหละ
อืม เสือ เสือ
อืม
อร่อย
เขาเอาไปคลุกใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่
ตอนนี้ นี่
โอเคนะมันมันร้อนมากไม่ไหว
อันนี้ตอนนี้ใน ในเซเว่นมีขายแล้วนะ
อืม
ถุงละยี่สิบห้าบาทมีหกชิ้นวงวง
เนาะ
อืม
อร่อยอร่อย
ถุงละยี่สิบห้านะในเซเว่นน่ะมีหกชิ้นน้อยๆวงวงก็หั่นให้ดูเยอะไง
อ๋อ
อืม
ให้มันดูเหมือนเยอะเนาะ
อืมอร่อยโอเคนุ่ม
อืม
นุ่มเนี่ยแหละเขาไปทำมาเชื่อม
เท่าเหรียญสิบบาทอ่ะไม่ดาแค่นั้นเอง
ไม่ต้องเชื่อม เขาไป
ไม่พูดถึงว่าที่เขาขายนะก็เอาแบบนี้แหละไปทำ
อืม
อืมอร่อย
คลุกคลุกใส่มะพร้าวแล้วก็คลุกใส่น้ำตาลนะแอน
ไม่น่าเชื่อนะว่าที่ดินแห่งนี้เนี่ย เป็นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์เนาะ
คลุกใส่มะพร้าวคลุกใส่น้ำตาลแล้วก็
โอ้โห มันไม่มี
ปลูกอะไรก็สวยปลูกอะไรก็งามนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
เอาไปปิ้งไง
อืม
เอาทำเป็นก้อนๆแล้วก็เอาไปปิ้งไง ไปไปเปิดประตูก่อนเด้อ
แอนกินอะไรกินมันค่ะคุณมังกร ป้าลาแกปลูกมันไว้
เอาเลยเสือ
ป้าลาปลูกอะไรก็ได้ผลดีนะ
อันนี้คือแม่ดาถม
ใช่ค่ะคุณนิตยาสวัสดีค่ะ
ถมเองใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่ทำ
สามหนึ่งหนึ่ง
ยังยังเดี๋ยว
อะไรเพิ่ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้ว่าจะเอาให้เสร็จแต่ว่าฝนตกก่อน
อ๋ออันนี้คือยังไม่ยังไม่พอใจ
ดินมันเปียก จ้ะมันยังไม่ได้ระดับไงมัน
อืม อืมอันนี้เราได้ชิมแล้วสองอย่างก็โอเคแล้ว
มันยังต่ำลงไปอยู่
จ้ะ
อ๋อต้องเพิ่มความสูงอีกนิดนึง
เราไม่ต้องกินเยอะนะเดี๋ยวอ้วน
เออเพิ่มให้มันได้เข้ากันไง
เอาดินจากตรงไหนไปถมเนี่ย
ก็ลอกๆเอาแถวนี้ไง
อ๋อ เราเราเอาแถวนี้
เออลอกๆเอาแถวที่มันมีหญ้านี่แหละมันจะได้ไม่มีหญ้า
อันนี้ต้นมะพร้าวนะต้นมะพร้าวนะ
อ๋อ
จ้าต้นมะพร้าวเห็นอยู่
เนี่ยลุงช่างบอกต้นมะพร้าวนะ
นี่นะฮะ ดินที่อยู่แถวๆนี้แหละนะแม่ดาก็
เออ เออเราลอกๆออกไป
ไม่เพราะมันสูงเสือ
ลอกลอกหาผิวดินไป
เนี่ยมันสูง
อืม
ไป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 ถมตรงนู้นนะฮะ
ค่ะโอ้
ต่อไปก็อยากจะเทปูนเนาะ
ค่ะเดี๋ยวก็เท
คุณวัชรีพรสวัสดีค่ะ
อืม นะครับ
แต่ก็ต้องให้ให้ดินมันเจ็บๆก่อนนิดนึง
อืม
ถ้าเราช้าๆจะได้สวยไงถ้าเราใจร้อนเกินไปเดี๋ยวมันจะแตก
อืมไม่รีบเนาะ
เพราะว่าดินมันยังไม่แน่น
อืม ให้ดินแน่นก่อนนะครับ
โอ้ มีวิธีด้วยเนาะเออ
ดูดิ โอ้ยวิวทะเลสาบ
มาเสือลองคลุกเลยห้าห้านาทีนี่
ครัววิวทะเลสาบ
เอาเสือยังไม่ได้ลงห้านาทีนะ
เออเขาบอกว่าหมกแค่ห้านาทีก็สุก
อ๋อที่มันชื่อห้านาทีนี่เหรอ
อืม
เออ นั่นแหละ แต่มันยังหัวมันยังอ่อนอยู่เลย
โอ้
ต้องให้มันใหญ่กว่านี้
ขอดูมันที่กินใกล้ๆได้ไหมมันมันร้อน
เดี๋ยวพอดีตอนช่วงหน้าหนาวเราก่อไฟผิงเราก็ได้
ขอดูมันใกล้ๆอ่ะ
หมกมันแล้ว
นี่ค่ะ
เราก็ได้หมกมันแล้ว
อันขาวๆนี่เขาเรียกห้านาที
แล้วก็มีถั่วด้วยนะ
อันนี้สีส้ม
เห็นไหม
โอ้มันนิ่มมาก
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวรู้ไหมเวลาเรานึ่งเนี่ย
อร่อย
เม็ดข้างในอ่ะมันจะเหมือนถั่วต้ม
แต่อันนี้จิ้มแจ่วเลย
อืม
เนี่ยมันจะเหมือนถั่วต้มมันจะอร่อยมันนุ่มๆ
จ้ะ
อืม
เป็นไงเสือแซ่บ
อร่อย อร่อย หวานด้วย
ถ้าเรามีมันจะมีสีขาวสีเหลืองสีม่วงเนาะมันแก้วถ้าถ้าเรามีหลากสี
อืม อืม อืม
เอามาปลูก
พอดีฝนมันตกพอดี
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน
เออเออ เช้านี้อากาศดีนะใช่ค่ะไป
ไปด้านหน้ากัน แห้งฝากพื้น